สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับลูกแก้วนะคะ แก้วอยู่ที่สาขาเพชรบุรีค่ะ วันนี้แก้วมีรถเข้าใหม่มาแนะนำกันนะคะ ก็คือเจ้าคันนี้เลยค่ะ Toyota Yaris 1.2 G Plus ปี 2019 ค่ะ คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 37,000 กว่ากิโลนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 499,000 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคันนี้นะคะโฉมหน้าตาความสวยงามของเขาจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะสำหรับคันนี้นะคะมาในสีเขียวมะนาวแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าสะดุดใจสะดุดตาแก้วมากๆ ถึงขนาดต้องรีบหยิบมารีวิวให้ทุกคนชมกันเลย เพราะว่ามันเป็นสีที่ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะคะ โคมไฟหน้าของเขาค่ะมาในไฟโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมกับไฟ LED Light Guiding นะคะ มี Daytime Running Light มาให้พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าเลยนะคะ ดีไซน์ของเขากระจังหน้าก็ค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยวเป็นดีไซน์สปอร์ตนิดๆนะคะสำหรับกันชนด้านหน้านะคะ ก็มาในสีดำแบบนี้เลยถือว่าสวยงามมากๆเลย มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะมาในล้อแม็กค่ะ ขนาด 15 นิ้วนะคะ แม็กของเขาก็ลวดลายค่อนข้างที่จะสวยงามเช่นเดียวกันนะคะ และกระจกคันนี้ค่ะยังเป็นกระจกพับไฟฟ้าอีกด้วยนะคะ ด้านข้างก็จะมีกันสาดมาให้นะคะ พร้อมกับนี่เลยสเกิร์ตค่ะ สเกิร์ตของ BM Sport นะคะ สเกิร์ตด้านข้างแบบนี้เลย และคันนี้นะคะเป็นกุญแจแบบ Smart Entry ค่ะ สามารถล็อกรถได้เลยนะคะ เมื่อกุญแจอยู่ที่รัศมีหรือว่าระยะห่างของเขานะคะ ก็สามารถล็อกรถได้เพียงกดปุ่มที่เปิดประตูค่ะ ไฟก็จะติดขึ้นมานะคะ พร้อมกับบอกว่าเนี่ยคือล็อกรถเรียบร้อยแล้ว เมื่อเรานะคะจะปลดล็อกก็เพียงแค่กดปุ่มสีดำที่ประตูเช่นเดียวกันค่ะ สามารถเปิดได้นะคะ อันนี้เป็นกุญแจระบบ Smart Entry นั่นเอง มาด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ ไฟท้ายของเขาก็เป็นไฟท้าย LED นะคะ มาพร้อมกับเสริมหล่อด้วยนี่เลย shark fin ค่ะ สปอยเลอร์ด้านหลังมีมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีสเกิร์ตมาให้ด้วยของ BM Sport เช่นเดียวกัน พร้อมกับเซ็นเซอร์หลัง 2 จุด และกล้องมองหลังเลยค่ะ แอบอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะสำหรับ Yaris คันนี้นะคะ เป็น 5 ประตูแฮชแบ็กนะคะ มีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังได้ด้วยนะคะ โดย ถาดรองของเขานะคะ ก็มีมาให้นะคะ อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะคะ 99% เลยนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆ และด้านใต้นะคะ ด้านใต้แผ่นรองนะคะ ก็มีชุดซ่อมยางมาให้นะคะ นี่เลยจากโตโยต้าเลยค่ะ ถือว่าอุปกรณ์นะคะอยู่ครบคันนะคะ บอกเลยว่าใครได้ไปเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็คันนี้อย่างที่บอกไปตอนแรก คันนี้ก็คือปีใหม่มากปี 2019 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวแก้วพาไปดูภายในของเจ้าคันนี้ดีกว่าว่าอยู่ในสภาพที่สวยงามแล้วก็คุ้มค่าขนาดไหน เดี๋ยวเราไปเจอกันในรถค่ะ ตอนนี้แก้วก็อยู่ภายในห้องผู้โดยสารเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูกันดีกว่าเนอะว่าภายในเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็มาในคอนโซลสีดำแบบนี้เลยนะคะ มีตัดสีเงินมาบ้างนะคะ เพิ่มความหรูหรานะคะ สวยงามค่ะ คันนี้นะคะเป็นระบบ push start ด้วยนะคะ โดยปุ่ม Start Stop Engine นะคะ จะอยู่ด้านขวามือนั่นเองนะคะ มาตรวัดคันนี้ค่ะเป็นมาตรวัดเรืองแสงนะคะ แล้วก็มาตรวัดของเขานะคะ มีจอแสดงข้อมูลการขับขี่นะคะ Multi Information Display มาให้ด้วยค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็เป็นพวงมาลัย Multi Function ค่ะ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ที่พวงมาลัยนะคะ พร้อมกับปุ่มรับสายวางสายเลยนั่นเองนะสำหรับคันนี้นะคะ จอของเขาก็เป็นจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วค่ะ สามารถเล่นได้ปกตินะคะ เชื่อมต่อ FM AM นะคะบลูทูธโทรศัพท์ HDMI นะคะ โดยที่สามารถเชื่อมต่อ USB HDMI ได้ตรงนี้เลยนะคะ เวลาเราปิดเราก็ปิดไว้นะคะ แบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีที่ให้เราเปิดขึ้นมาได้นะคะ ก็จะอยู่ที่มุมขวาด้านล่างของจอนั่นเองนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยค่ะสำหรับคันนี้นะคะที่แก้วบอกไปว่าเขามีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแก้วจะเข้าเกียร์ R ให้ดูนะคะ เมื่อเราเข้าเกียร์ R นะคะ ภาพก็จะขึ้นบนหน้าจอสัมผัสของเราแบบนี้เลยนั่นเองนะคะ ใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันค่ะสำหรับแอร์ของเขานะคะ ก็เป็นแอร์อัตโนมัติค่ะ กดอัตโนมัตินะคะ ก็จะทำความเย็นให้เราบอกเลยว่ามีหนาวกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เพราะว่าลมแรงมากขออนุญาตลดนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะคะ หน้าเกียร์ก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเบรกมือพร้อมกับนี่เลยแก้วเอาโทรศัพท์ไปวางไว้ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นช่องนะคะ เล็กๆ แนวยาวแบบนี้สามารถวางโทรศัพท์ได้เลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีช่อง power outlet 12 โวลต์มาให้ค่ะ และที่พักแขนของเขานะคะ ก็มีช่องมาให้เก็บของเช่นเดียวกันสำหรับคันนี้นะคะ เบาะก็เป็นเบาะหนังเดินได้ด้วยตะเข็บสีแดงนะคะ ถือว่าให้ความสปอร์ตมากๆนะคะ แล้วก็เบาะหนังเนี่ยก็ทำความสะอาดง่ายเนอะถาดรองนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่สะอาดมากๆเลยคันนี้นะคะ บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะมีแอร์แบ็กทั้งหมด 7 จุดด้วยกันนะคะ ถือว่าระบบมาตรฐานความปลอดภัยของเขาค่อนข้างที่จะครบครันนะคะ ระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA มีมาให้เรียบร้อยนะคะ ระบบป้องกันการลื่นไถลป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ ระบบช่วยทรงตัว VSC ก็มีมาให้เช่นเดียวกันค่ะ คันนี้บอกเลยว่า ค่อนข้างที่จะคุ้มมากแล้วก็ทุกอย่างในนี้ปีใหม่นะคะ ไมล์น้อยอ้อบอกเลขไมล์ไปยังค่ะ แก้วยังไม่ได้บอกเลขไมล์ไปใช่ไหมคะ มาซูมให้ดูเลยนะคะ ว่าเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 37,000 กว่ากิโลนะคะ ตอนแรกเราบอกไปในเบื้องต้นแล้วเนาะแต่ว่าคันนี้นะคะบอกเลยว่าเลขไมล์แท้แน่นอนนะคะ ขึ้นหน้าจอให้ทุกคนได้เห็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหลังห้องผู้โดยสารกันว่าเบาะอยู่ในสภาพที่ใหม่พร้อมใช้งานหรือไม่และมีฟังก์ชันอะไรให้เราบ้าง เดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะ สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีตรงนี้มาให้ด้วย มีจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็กมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางแล้วก็รองรับ support ผู้โดยสารได้อย่างดีนะคะ headroom ก็ค่อนข้างที่จะพอดีมากๆนะคะ ด้านหลังมีฟังก์ชันอีกหนึ่งอย่างก็คือ สามารถพับเบาะได้แบบอัตราส่วน 40 60 นั่นเองนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระ เดี๋ยวแก้วจะขออนุญาตลงไปแล้วก็พับเบาะให้ดูนะคะ สำหรับวิธีการพับนะคะ ก็กดปุ่มตรงนี้นะคะ มันจะมีอยู่ที่ด้านข้างเนอะเราก็กดลงไปแล้วเราก็สามารถพับเบาะลงมาได้เลยแบบนี้นะคะ นี่ด้านนี้ฝั่งนู้นก็สามารถพับได้เช่นเดียวกันค่ะ ด้านนี้ก็สามารถพับได้เช่นเดียวกันค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ในเวลาที่เราจะเก็บสัมภาระนะคะ เราก็เก็บเข็มขัดนิรภัยก่อนนะคะ แล้วก็พับเบาะลงมาแบบนี้ก็จะเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังได้ ค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าคันนี้ห้องเครื่องสวยงามขนาดไหนค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ห้องเครื่องของเขาเป็นเครื่องเบนซิน Dual VVTi นะคะ คันนี้ 1.2 ลิตรนะคะ ให้พละกำลังอยู่ที่ 86 แรงม้าเลย แล้วก็ห้องเครื่องเนี่ยสวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวให้กล้องแพนให้ดูนะคะน็อตที่ฝากระโปรงนะคะ ไม่เคยขันไม่เคยไขเลยนะคะ อยู่ในสภาพที่ดีมาก แสดงว่ารถคันนี้รับประกันเลยนะคะ ว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ กลิ่นห้องเครื่องนะคะ อยู่ในกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะสะอาดไม่เหม็นอับนะคะ แล้วก็คานด้านหน้าคานด้านข้างนะคะ เม็ดหมุดต่างๆนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ ถือว่าคันนี้ สวยมากๆ ถ้าใครดูในกล้องแล้วรู้สึกว่าเห็นไม่ชัดนะคะ สามารถเข้ามาดูที่ร้านเราได้เลยนะคะ ร้านเรายินดีให้ดูให้ทดลองขับก่อนที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อเลยนั่นเอง มาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะ Toyota Yaris 1.2 G Plus นะคะ ปี 2019 คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 37,000 กว่ากิโลนะคะ ราคา 499,000 บาทนะคะ บอกเลยว่าปีใหม่แล้วก็รถสวยมากๆ ได้สีแบบนี้ไปเลยนะคะ สีเขียวมะนาวนะคะ บอกเลยว่าสีเนี่ยจี๊ดจ๊าดแน่นอนนะ ขับไปปุ๊บแก้วว่ามันต้องมีความแบบกระปรี้กระเป๋าบ้างแหละเนาะ แอบความสปอร์ตไว้นิดนึงด้วยนะคะคันนี้ใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาในช่องทางของบอยรถบ้านได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook LINE เบอร์โทรนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ด้านหน้านะสำหรับวันนี้นะคะ แก้วต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะมีรถเข้าใหม่สวยๆ คันไหนมาแนะนำอีกก็ฝากกด Subscribe ช่องบอยรถบ้านไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ